ทีเราก็ต้องดัดแต่งมันหน่อยนะครับ ตัวเสาตัวเนี้ยคือถ้ามันไปเบียดแบบมากไปเงี้ยเราก็ดัดเดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้อย่างนี้ไว้ก่อน จับระดับค้ำยันทีเดียว สวัสดีครับ พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้าน ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำแบบเทคานซึ่งเป็นคานรับพื้นบ้านนะครับเรียบร้อยละเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบเสาแล้วก็เทเสากันนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับขั้นตอนการตั้งเสานะครับของช่างอ๋อก็ ช่างอ๋อจะใช้แบบนี้เอา นะครับไม้อัดตัวเนี้ย นะครับเราเจาะยึดกับคานไว้ ให้มันเรียบเป็นระนาบเดียวกันนะครับ อย่างนี้นะครับที่ช่างเบิร์ดกำลังเจาะอยู่พอดี ที่เราแปะไม้เข้าไปเนี่ย นะครับเพื่อว่า เดี๋ยวเสาเราเนี่ย จะได้มาวางบนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้ดามอีกทีหนึ่ง ให้มันได้ระดับเดียวกับคานเลย นะครับ มันจะตรงได้แนวเดียวกับคานไปเลยนะครับ อย่างนี้ครับที่ช่างชาญกำลังทำอยู่ นี่เราจะตั้งนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาหาระดับให้ได้แนวดิ่งนะครับแล้วเราก็ค้ำยันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็คือไม้ที่เรายึดไปก่อน นี่นะครับยิงใส่กับไม้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง โดยใช้สกรูดำเนี่ยครับ แน่นดีแล้วเราก็ตั้งแบบขึ้นไป เสาตัวนี้จะเป็นเสาหน้า8นี่ช่างอ๋อจะทำแบบอย่างนี้ไว้ก่อน ตัวนี้จะเป็นฝา นี่ครับ เราก็จะตอกไม้ไว้อย่างนี้ ฝาเราก็จะมาปิด อยู่ในร่องนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนที่เราไปใส่มันก็จะเป็นตัว U นะครับเราจะเปิดตัวนี้ออกก่อน นะครับแล้วเราก็ไปครอบเสา ตัวนี้เราจะตัด20 เซน ตัวนี้กับตัวนี้นะครับเราจะตัด20 เซน ภายในนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็จะบวกความหนาของไม้ตัวนี้ สองข้างนะครับ ล่างบนไปอีก อันนี้มัน15 มิล นะครับไม้15 มิล เราก็บวกไปอีก3 เซน นะครับ เป็น23นะครับ เราก็จะตัดตัวนี้23 เซน ก็มาประกบกัน เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีล็อกหมดเลยนะครับรอบเลย เนี่ยแบบนี้นะครับที่ ตั้งเสร็จไปต้นหนึ่งแล้วเนี่ยครับตัวนี้ ล็อกไว้รอบเลยนะครับระยะ ตัวล็อก เสาตัวนี้ครับ มันจะอยู่แค่ประมาณสัก40 เซน นะครับ คือถ้าเราไม่ล็อกดีๆเนี่ย เสามันอาจจะปีออกได้ เนี่ยมันจะเป็นตัวยูอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราครอบมาก่อน นี่นะครับเพื่อนๆดู นี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะให้เข้าเหลี่ยมเข้ามุมแบบนี้เลย ต้องรัดรอบนะครับทีหน่อย เอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้อย่างนี้ไว้ก่อน จับระดับค้ำยันทีเดียว เสร็จแล้วเราก็ต้องอาจจะต้องทำนั่งร้านสำหรับเดินกอกปูนเทปูนครับหัวเสา เราต้องทำเตรียมไว้เลยนะครับ อันนี้ช่างอ๋อก็คำนวณปูนไว้ 2.5 คิวเสาทั้งหมดมี 20 ต้นเนาะ ต้นหนึ่ง3 เมตร ความยาวของเสา 3 เมตรนะครับต่อต้น ไปคูณ 20 ต้นนะครับ มันก็จะเท่ากับ 60 เมตรนะครับแล้วเราก็ไปคูณความกว้างของตัวเสานะครับ20คูณ20 มันก็จะเท่ากับ 2.5 คิวจริงมัน 2.4 แหละเราก็สั่ง 2.5 นะครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับเราก็จะมาค้ำยันแบบนี้ครับ นี่นะครับ ค้ำ ให้มันได้ตรงแนวตรงนะครับแล้วก็ทำนั่งร้าน ผูกไม้ไผ่เตรียมไว้ เดี๋ยวรถปูนมาเราก็จะได้เทได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรอรถปูนมานะครับ ทั้งหมดนี้เสามี 20 ต้นนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับเวลาเช็คงานเนี่ยเวลาเรายืนแบบนี้ ยืนให้ตรงเสาเนี่ย มันจะต้องไม่เห็นเสาต้นอื่นด้วยนะครับมันจะเห็นแค่ต้นหน้าอย่างเดียว เรายืนตรงๆเนี่ยเราก็เล็งไป นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะตรงมากนะเพราะว่าเราใช้ขึงเอ็นด้วย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ช่างชาญก็ไปรอสแตนบายอยู่ข้างบนแล้วนะครับ รอรถปูนมา รถปูนกำลังผสมอยู่นะครับที่โรงโม่ช่างชาญอยากเทจัดแล้วครับขึ้นไปรอแล้วครับ ตอนนี้ก็ รถคอนกรีตมาแล้วนะครับ อันนี้เราจะใช้สเต็ง240นะครับแล้วก็ คำนวณไว้ที่2 คิวครึ่ง วันนี้เราจะใช้คนเทนะครับไม่ได้ใช้รถเข็น โดยการใช้รถเข็นนะครับ มารับปูนก่อนแล้วก็เข็นไปเทใส่กระบะแล้วก็ตักส่งกัน ตอนช่วงที่เทปูนนะครับช่างอ๋อคงไม่สะดวกถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าอาจจะต้องช่วยกันส่ง นี่นะครับเราก็จะใช้วิธีนี้เอานะครับ เดี๋ยวช่างอ๋อไปช่วยก่อนนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราได้เทกันไปแล้วนะครับช่างอ๋อก็ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการเทให้ดูนะครับเพราะว่ามันคงไม่มีอะไร อีกอย่างหนึ่ง เราก็ต้องเร่งรีบกับเวลาด้วยนะครับเพราะว่าเราสั่งรถปูนมานะครับ เมื่อวานนี้เราก็ขึ้นคนเทนะครับคนเทหัวเสาก็ขึ้นอยู่2คนนะครับแบ่งกันเป็น2ชุด นะครับช่างอ๋อก็ แบ่งมาอีกชุดหนึ่งนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาแกะแบบดูกันนะครับว่าเสาที่เราเทไปเมื่อวานนะครับ ว่ามันจะสวยงามเรียบแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็ พวกน้าๆก็มาช่วยนะครับเพราะว่าเทเสาต้องใช้คนเยอะเนาะ ญาติพี่น้องกันนะครับมาช่วย3คนรวมกันก็เกือบ200อะครับ อายุนะครับ นี่อันนี้พลขับเราครับนี่ก็น้าผมเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะปลดเกษียณกันหมดแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวเรารื้อเสร็จเดี๋ยวเราต้องฉีดน้ำนะครับเอาน้ำฉีดแล้วก็พันพลาสติก บ่มไว้นะครับให้มันคงความชื้นเอาไว้ครับแล้วก็คอยฉีดน้ำไว้ ก็มีบางท่านนะครับก็เป็นห่วงนะครับว่าคานที่ช่างอ๋อเทไปเนี่ยผิวมันเรียบไปไหม เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องฉาบอยู่ดีนะครับกลัวว่ามันจะหลุดล่อน อันนี้เอาจริงๆช่างอ๋อ ที่ทำขนาดนี้ครับเพราะว่าช่างอ๋อกะว่าจะไม่ฉาบคานนะครับ จะใช้ปูนฉาบเขาเรียกปูนฉาบผิวบางอะฉาบแต่งผิวอะครับฉาบตามตามด คือลดปัญหาการแตกร้าว อย่างที่เพื่อนๆบอกอะไรครับที่ว่าแนะนำมานะครับ ว่ากลัวมันจะแตกร้าวกลัวว่าปูนฉาบมันจะไม่ติดนะครับ คานเนี่ย ช่างอ๋อก็เลยจะตัดปัญหานะครับโดยการไม่ฉาบคานนะครับ เอาเลยจำเป็นต้องทำให้เรียบๆอย่างนี้แล้วก็ให้ตรง ก็เลยอาจจะใช้เวลาช่วงนี้นานหน่อยอาจจะพิถีพิถันในขั้นตอนนี้หน่อย เนี่ยเราจะต้องทำให้มันตรงๆแบบนี้ คานเนี่ยที่ช่างอ๋อเคยไปเจาะทำโครงหลังคาเนี่ยเวลาเจาะเนี่ย ปูนฉาบที่เขาฉาบคานไว้เนี่ยครับมันชอบแตกแล้วก็ร่อนนะครับเห็นข้อผิดพลาดตรงนี้ครับก็เลยลองเอามาดัดแปลงดูนะครับแต่คิดว่าได้นะครับเพราะว่าเราทำตรงแล้วเนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็นรอยต่ออะไรพวกนี้ เราก็เดี๋ยวใช้ใบเจียปูนนะครับเจียให้เรียบๆเอาแล้วก็ใช้ปูนฉาบผิวบางแต่งเอาครับ ตอนนี้เราก็รื้อแบบออกหมดแล้วนะ เราก็จะฉีดน้ำไว้ก่อนให้ชุ่มๆนะครับแล้วก็เราก็ซีลหุ้มเสาเอาไว้ ก็ช่วยในเรื่องของการให้มันรักษาความชื้นเอาไว้นะครับ ช่างอ๋อเข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวกับการป้องกันไม่ให้เสาแคกตัวเร็วนะ อันนี้ทางทฤษฎีก็ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าช่างอ๋อเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วย เห็นเขาทำกันก็ทำตามนะครับ อันนี้ช่างอ๋อก็ใช้ที่ซีลของนี่แหละ มันดูดติดดี สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ทุกอย่าง 20 อะไรก็น่าจะมีนะครับเนี่ยพวกซีลของอะไรเงี้ย เราก็เลือกตัวหนาหน่อย คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการทำแบบ แล้วก็เทเสานะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่างอ๋อก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วย เผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอมีความรู้มีเทคนิค การทำงานนะครับ ที่ดีๆนะครับ ใหม่ๆ ช่างอ๋อก็จะเอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งช่างอ๋อก็คงต้องย้ำคำเดิมนะครับ ว่าบ้านหลังนี้คงเป็นหลังแรก แล้วก็ หลังสุดท้ายนะครับ ที่ช่างอ๋อจะทำช่างอ๋อก็ต้องขออนุญาตพูดย้ำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ายังมีเพื่อนๆนะครับ ให้ความไว้วางใจนะครับ โทรศัพท์มาหาให้ช่างอ๋อปลูกบ้านให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ช่างอ๋อก็ไม่สะดวกที่จะทำให้จริง ๆ นะครับ ก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ ที่อาจจะรำคาญหน่อยนะครับ ว่าทำไมช่างอ๋อต้องพูดหลายๆคลิปหลาย ๆ ครั้งนะครับ ว่าไม่ได้รับงานปลูกบ้านแล้วนะครับ นี่ไม่แน่ถ้าปลูกบ้านช่างอ๋อเองช่างอ๋ออาจจะจ้างเขาทำโครงสร้างก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นการสั่งแผ่นพื้นนะครับ สั่งแผ่นพื้นมาวาง คลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ